สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับเมย์ค่ะ เมย์จะพาทุกท่านมาแนะนำแบบบ้าน The Grace 287 หลังนี้ค่ะสำหรับแบบบ้าน The Grace 287 หลังนี้เหมาะสำหรับที่ดินขนาด 60 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 287 ตารางเมตรค่ะสำหรับที่ดินจะต้องมีหน้ากว้าง 16.70 เมตร และลึก 14.20 เมตรค่ะ ฟังก์ชันการใช้งาน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และสามารถจอดรถได้ถึง 2 ที่จอดรถนั่นเอง ตัวบ้านออกแบบเป็นสไตล์ Modern Contemporary ค่ะ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่าง 2 สไตล์ ทั้งสไตล์คลาสสิกและสไตล์โมเดิร์น และยังมีส่วนของกระจกเข้ามุม ที่ช่วยเปิดมุมมองการ take view ออกไปข้างนอกให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น โดยไม่มีผนังมาบดบังทัศนียภาพในการมองเห็นด้วยค่ะ และทางเรายังได้เลือกใช้วัสดุในการก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการใช้พลังงานภายในบ้านได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย ทางบริษัทของเรายังได้เลือกใช้ระบบ Intelligent Home ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ SC GRAND รับสร้างบ้านเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน และวันหน้านะคะเมย์จะมาแนะนำแบบบ้านแบบไหน ติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ